เรื่องเล่าประสบการณ์สุดหลอนตอนผีหัวขาดที่ชายป่าหมู่บ้านแห่งหนึ่งตั้งอยู่ในชนบทที่ห่างไกลเนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาแห้งแลงทำให้ภูมิทัศน์เสื่อมโทรมลงไปมากพื้นที่ตรงนี้ไม่มีถนนตัดผ่าเพื่อเดินทางไปจังหวัดอื่นได้เลยทำให้ไม่มีบุคคลภายนอก ให้ความสนใจเข้ามาพัฒนาสิ่งใหม่ๆได้อย่างทั่วถึงจึงเป็นเหตุให้สถานที่แห่งนี้เป็นหมู่บ้านที่ถูกลืมบริเวณรอบนอกถูกปกคลุมไปด้วยป่าทึบและอยู่ติดเขตชายป่าฝั่งหนึ่งของกัมพูชาซึ่งผู้คนที่นี่ต่างก็อยู่กันอย่างเรียบงา่ายต่างคนต่างหากินส่วนใครมีอะไรก็มาแบ่งปันกันใช้กฎการแลกเปลี่ยน แทนโกรธของการใช้เงินตราชาวบ้านบางคนล่าสัตว์ป่ามาได้ก็แบกลงไปขายที่ตลาดชานป่าเป็นแหล่งความเจริญเดียวที่พวกเขามีในตอนนั้นลุงกาตอหรือพานกาตอก็เป็นอีกคนหนึ่งที่มีวิถีชีวิตกินอยู่กับป่าแห่งนี้มาตั้งแต่จำความได้พอแกเดินตามรอยของพ่อซึ่งเป็นพานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นตั้งแต่สมัยทวดจนกระทั่งหลายปีก่อน มีโจรกลุ่มหนึ่งชอบเข้ามาลักหลอบตัดไม้เพื่อนําไปขายให้กับนายทุนฝั่งกัมพูชาทําให้พลานที่ใช้ชีวิตหากินอยู่ในป่าเดียวกับพวกโจรนั้นต้องพลอยมีอันตรายไปด้วยเพราะโจรพวกนั้นไม่ได้สนใจว่าใครจะมาดีหรือมาลายพวกมันสกัดยิงพลากชีวิตพรานไปแล้วนักต่อนักโจนเหล่านี่รู้เพียงว่ามันมากระทําความผิด และไม่อยากให้ใครจับได้ถึงแม้ว่าคนที่เห็นจะไม่มีพิษมีภายเป็นแค่ชาวบ้านธรรมดาแต่ถ้ามันจับได้มันก็เลือกที่จะสังหารอย่างเดียวไม่มีความปานีส่วนมากจะหาสุขไม่เจอเพอพวกมันนำไปทิ้งแม่น้ำคุดลุมฝังบางชาวบ้านหลายคนไปหาของป่าก็ต้องมาจบชีวิตเพราะโจรพวกนี้อยู่ล่ำตาย พวกเขาไม่สามารถจะร้องขอชีวิตอันบริสุทธิ์นี้ได้เลยเพียงพราะกลุ่มคนคนหนึ่งที่เห็นความโลภเป็นใหญ่โดยไม่สนชีวิตของเพื่อนมนุษย์ด้วยการและแล้วประมาณถึงข่าวสวยของพานการตอในวันนั้นเองที่แกต้องออกไปหาของป่าแล่ลาซาดมาทำเป็นอาหารแต่แล้วแกได้พบกับโจรกลุ่มหนึ่งซึ่งมีประมาณสามคน การยิงต่อสู้กันเกิดขึ้นพานกระตอพยายามเอาชีวิตหลอดอย่างถึงที่สุดด้วยการยิงต่อสู้ไปมาอยู่หลายนานแกวิ่งโลบนี้เข้าไปที่ต่อไม้ใหญ่และคิดว่าพวกมันคงไม่ตามมาแล้วจู่ๆจนไา่คนหนึ่งค่อยๆย่องปีนขึ้นไปบนต้นไม้แล้วใช้ปืนยิงเข้าที่หัวของแกทำให้เสียชีวิตขาดทีสุดท้ายพวกมันก็ฆ่าพรานกระตอตายอยู่ในป่า ในตอนนั้นพวกโจรปรึกษากันว่าจะเอายังไงกับศพของผ่านกาโตอเอาศพมันไปทิ้งไหนดีวะเราฆ่าพวกมันไปหลายศพเดี๋ยวเกิดมันสงสยัยพาพวกมาเล่นงานเรามันจะยุ่งเอานะเวย้ยนายของมันคุณคลิอยู่ครูหนึ่งก่อนที่จะเอ่ยขึ้นงานก็ตัดหัวของมันออกทาให้เกิดแผลเหมือนโดนสัตว์ป่าขยายแล้วปล่อยศพไว้ตรงนี้เดี๋ยวพวกชาวบ้าน มันก็มาเอากลับไปเองนั่นแหละนั่นเองจึงเป็นเหตุให้หล่างของผ่านกาะตอถูกตัดหัวแล้วก็มีรอยแผลเหมือนกับโดนเสือทำลายจากนั้นแก่ถูกทิ้งศพไว้ในป่ายอย่างน่าอนาในขณะที่เราโจรทอนกำลังแล้วย้ายออกไปในส่วนต้นทางเข้าป่าซึ่งอยู่ใกล้ๆกับหมู่บ้านขณะเดียวกันในตอนนั้นชาวบ้านหลายคนต่างเริ่มรับรู้ถึงความแปล ทีพลานกระตอหายเข้าไปในป่าอย่างนานจนหน้าผิดสังเกตเพราะปกติแล้วจะเข้าป่าไม่เกินสามวันเท่านั้นเนื่องจากชาวบ้านบางคนที่พบเห็นในวันที่เข้าป่าก็เห็นว่าแกไม่ได้มีข้าวของเตรียมไปเยอะเพื่อที่จะค้างคืนหลายๆลวันแต่นี่เวลาล่วงเลยมาห้าหวันแล้วทำไมพลานกระตอ,อยังไม่กลับเห็นดังนั้นชาวบ้านจึงรวมตัวกันเพื่อที่จะออกตามหาแก ว่น้ามู่บ้านชื่อลุงปีตพวกเองเตรียมอาวุธให้พร้อมเราจะออกเดินทางกันวันนี้เลยมันจะมืดค่าเอาเสียก่อนเมื่อกลุ่มของชาวบ้านเดินเข้าป่าไปได้พักใหญ่ก็เป็นดังที่ทุกคนคาดเดาพวกเขาพบก,กับล่างอันไรหัวของพลานกระตอที่นอนตายอยู่กลางป่าที่สภาพศพเต็มไปด้วยรอยขยำทั่วร่างกายทั้งหมดจึงช่วยกันนำร่างของพรานกลับมาทำพิธีโศ ซึ่งใช้วิธีการฝังเป็นวิธีดังเดิมของหมู่บ้านแห่งนี้หลังจากฟังศพของพันกระตอได้สามวันความผิดปกติก็ได้เกิดขึ้นในคืนนั้นที่วงสุาลาริมถนนติดกับทางเข้าวาดัดขีเมาจำนวนสี่ห้าคนกำลังเล่นสุลาพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแต่แล้วทั้งหมดก็ได้ยินเสียงหมาเหา่าเริ่มจากในวดัด แล้วลามไปที่บริเวณป่าช้านองวาค่อยๆฮอ,อนรับกันมาเป็นทอดๆจนเกือบถึงที่พวกเขาดื่มกาดไอ้ลุงชายขี้เมาคนหนึ่งได้ถามเพื่อนขึ้นว่าไอ้ฝากมึงว่าม้ามันฮอนผีหรือฮอนเต่าวาทำไมเสียงยานชา้าเหมือนเต่าคลานซะขนาดนั้นพูดโจบเพื่อนๆในวงต่างหัวล้อชอบใจเพราะขวดข้อไห้ไปตามๆกัน ไม่นานร่างล่างหนึ่งค่อยๆพูดขึ้นมาจากดินในสภาพที่ไม่มีหัวร่างนั้นคือล่างของพ่านกระตอที่ลุกขึ้นมาด้วยความแค้นแกเดินตรงไปยังถนนกลางหมู่บ้าแต่ในระหว่างนั้นก็ต้องผ่านคนเมาพวกนัน้นพวกขี้เมารับรู้ถึงความหวังเวงจู่จูพวกเขาก็เห็นร่างใครบางคนกำลังเดินมาทามกลางมอกจางๆโดยร่างนั้นไม่มีเงาหัวให้เห็น เมื่อล่างนั้นใกล้เข้ามาไอาช้ยได้ตะโกนขึ้นว่าแต่เถนเอ้ยพีพรานกระตออรารวากูไปก่อนรางจากนั้นเพื่อนในวงสุลาสางเมาแล้ววิ่งหนีกันจา้าละวานหนีกันไปคนละทิศละทางป้าก็ตะโกนร้องลั่นว่าพีหลอกพีหลอกช่วยด้วยพรานกระตอที่บัดนี้ลุกกลับมาจากบรลโลเพื่อมาเอาผิดคนบาป ที่ทำให้แกตกอยู่ในสภาพเช่นนี้พลานกาตอผีหัวขาและเต็มไปด้วยรอยแผลจากการัวลาตามด้วยเหล่าม้าที่วิ่งตามออกแกเดินผ่านกลางหมู่บ้านขณะที่ชาวบ้านบางคนยังไม่นอนในตอนนั้นก็เห็นล่างไร้หัวของพลานกาตอเดินโซเซตามตลกตามซอยท่ามกลางแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมา คนที่เห็นถึงขั้นอกสั่นขวัญผาวาปีดลร้ลองกันจนแทบเสียสติต่างคนต่างวิ่งหนีกันเข้าบ้านปีดบ้านปีดไฟกันละนาร่างของพลานดูน่าสยดสยองจึงทำให้หมู่บ้านแห่งนี้เริ่อมยูไม่เป็นสุกันเสียแล้วแต่นั่นก็ไม่ใช่เป้าหมายของปีหัวขาแกยังคงเดินต่อไปื่เรื่อๆสร้างความสยองให้กับชาวบ้านผู้ที่พบเห็น พราะแกกําลังจะไปชําระแขนกับคนที่ทําชั่วเอาไว้อีกด้านหนึ่งของป่าใหญ่เราโจนป่าทั้งหม่ก็กําลังจะเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเพื่อที่จะทําตามแผนที่วางเอาไว้โดยไม่รู้ตัวเลยว่ากําลังจะมีบางสิ่งที่เกิดขึ้นกับพวกมันในระหว่างนั้นหัวหน้าของเหล่าโจรได้สั่งการขึ้นว่าเฝ้าระวังกันให้ดี เราจะเข้าเกตของชาวบ้านแล้วถ้าเห็นใครมาดอมดอมมองๆก็ยิงมันได้เลยจากนั้นพวกโย์ก็กระจายกำลังกันไปตามมุมต่างๆเพื่อสอดส่องดูความผิดปกติในขณะเดียวกันล่างของผีผ่านหัวขาก็เดินเข้ามาที่บริเวณรุมศพของโตนหลังจากนั้นแกใช้สองมือขุดลงไปในดินแล้วเอาหัวตนที่ฝังเอาไว้ขึ้นมา ซึ่งชาวบ้านแยกหัวกับตัวออกจากกากเนื่องจากเป็นเพศไม่ให้พี่ลูกขึ้นมาอวารว่าแต่แล้วก็ไม่ได้ผลพลานกระตอสามารถฉุดลากขึ้นมาด้วยแรงแค้นทั้งหมดหลังจากที่พลานกระตอได้หัวมาแล้วก็ได้ถือหัวของตนไปด้วยจากนั้นเดินตามแนวชายป่ามุ่งตรงสู่ลังจนนั้นทันทีเมื่อเวลาจวบจนถึงเที่ยงคืน พลที่เป็นคนเฝ้าระวังอยู่ทางทิศใต้ก็ได้เห็นบางสิ่งกำลังเคลื่อนไหวอยู่ห่างตัวของเขาออกไปประมาณ50เมตรท่ามกลางความเงียบสงาดตีสุดแสนจะวิเวกในคืนเดือนงายพลนยกปืนขึ้นเพื่อมองผ่านกล้องเพื่อ่องดูว่านั่นคืออะไรกันแน่ไม่นานเสียงปืนดังขึ้นแล้วล่างพีหัวขาก็เดินพุ่งตรงเข้ามาหาเขาอย่างรวดเร็วพลพังงาล้มลงกับพื้น ด้วยความพะวะาย่างสุดแรงเกิดเมื่อประจันหน้ากาัพนพลก็รู้แน่แท้แล้วว่านานคือล่างของพลานกาตอที่ไม่มีหัวอยู่บนบ่าแต่กลับใช้มือถือหัวของตนเองมาด้วยลวกตาของแกนั้นมีสีแดงกลามกรอกไปกรอกมาจากจิตที่โกรธแค้นด้วยความตกใจกลัวจนหัวโหนผลจึงแหกปากลองลาน ช่วยด้วยช่วยด้วยผีหัวขาดหัวหน้านและพวกแตกตื่นวิ่งออกมาดูตามเสียงเขาเมื่อเพื่อนโจรวิ่งมาเจอโพนกลับไม่มีใครเหมือนกับที่เขาบอกเห็นเพียงตัวโพนนั่งกอดเขาก้มหน้าตัวสันเหมือนผีเขา่าทันใดน,นั้นไอ,อ้โจรถูกบางสิ่งลากเข้าดงไม้อย่างกระทันหันหัวหน้าแตกตื่นหันไปตามเสียงของลูกน้องรู้เลยว่ากำลังถูกโจมตี หัวหน้าและโปลใช้ปืนการยิงเข้าไปในดวงป่าหน้าแต่แล้วผีวหัวขาดก็เดินออกมาพร้อมกับหัวของไอโจซึ่งกระสุนไม่สามารถทําอะไรผีหัวขาดได้เลยสัตว์เดรานย่างพวกมือต้องตายที่ป่าแห่งนี้ชินเสียงผีนั้นใช้หัวของมารปาดคาพิธีนาของผลอย่างแรงจนกระทั่งเขาลม้ลมลงผีหัวขาดใช้ปากขึนมาก,การเข้าไปที่คอของโล ร่างของเขาดินตายลงอย่างช,าชา้าๆไม่นานก็เหลือเพียงหัวของมาซึ่งเขาได้วิ่งหนีเข้าไปในปา่าโดนร่างของผีหัวขาดไล่ตามมาอย่างกระชั้นชิดแต่แล้วร่างของ่านรัตต่อผีหัวขาดราก,กตัวขึ้นตรงหน้าจนเขาชะงักอยู่แก้จับร่างของหัวหน้าโรนั้นขึ้นมาเื่อนี้<ม>ไปไหนไม่ได้ไไดหรอกข้ากลัวแล้วอย่าทำอะไรข้าเลย แต่ไม่ทันที่จะได้พูดอะไรต่อผีหัวขาใช้มือเหวี่ยงหลางของเขาไปกระแทกพื้นกลิ่งไปมาหัวหน้าโจรพยายามลุกขึ้นใช้มือตะเกียรตะกายคลานไปเกาะที่ต้นไม้ไม่ไหวแล้วใครก็ได้ช่วยด้วยทันใดนั้นหลังของเขาถูกเหยียบด้วยเท้าของผีหัวขาจนพูดไม่ออกดินทุลนทุลาปล่อยข้าไปเถอะ ก่อนที่ผีหัวขาดจะเริ่มกดแรงขึ้นไปอีกจนของเลี้ยวสีแดงไหลทะลักออกมาจากปากแต่เขายังพยายามเอาตัวรอดโดยการดิ้นรนสุดชีวิตทำไมมึงยังตามลาวีกูไม่เลิกกูน่าจะสั่งลงยานมึงไม่ให้มึงไปพูดไปเกิดก่อนที่ผีหัวขาดจะใช้มือจิกหัวเขา<อ>แล้วกระชากแรง<อ>จนหัวของเขากระเด็นหลุดออกมาจากล่าตาของเขายังเหลือกโผล ส่วนหัวกิ่งไปอยู่ที่โคนต้นไม้ลางทียังดินตุรนตุลายค่อยๆสงบลงพร้อมกับของเลี้วสีแดงที่ไหลหนองพื้นลุงเช้าชาวบ้านที่ออกหาปลาได้เดินผ่านป่าชา้าก็พบว่าศพของพลานกระตอนนั้นหายไปซึ่งเป็นที่น่าหวาดกลัวให้แก่คนในหมู่บ้านไม่กี่วันลุงชายได้รับข่าวจากเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้ว่าทั้งชายป่า ตีถูกลากลอบตัดต้นไม้มีกลุ่มโจรถูข่าตายอย่างปริศนาแต่ละคนหัวขาดจากล่างทั้งหมู่ชาวบ้านจึงพอจะเดาได้ว่าพรานกาตอที่ลุกขึ้นมาจากความตายพอแกต้องไปคิดบัญชีแค้นกับกลุ่มโจรพวกนั้นเป็นแน่หลังจากนั้นมาเรื่องเหล่านี้ก็ถูกเล่าขานกันมาจากรุ่นสู่รุ่นจนเป็นตำนานผีหัวขาของหมู่บ้านนั้นไปในที่สุด เรื่องเล่าทั้งหมดก็จบลงเพียงเท่านี้ขอบคุณสำหรับการรับฟังครับ